สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ ศัตรูซื้ออาวุธ
อ่า มาซื้อก่อนเลย
ปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กับธนู เขาจะเอาครั้งเดียวให้คุ้มเลยนะ มันอยู่นั่นไม่ดิ้น
โอ
ตาย
้
มีมีด <laughs> มีมีดต้องหัดใช้นะ
มันมีมีดด้วยเหรอ
ไปทางผู้นะดิสิไปอ้อมหลัง ไปทางที่ดิเคยไป
วาย ตายเลย
ตาย
โอ้
นี่ แบก <laughs> แบก อันนี้ได้เสื้ออาวุธ อันนี้เอาปืนอันนี้เด้อคอมสันอย่าง
เออทอมสันเนี่ย เดี๋ยว
คอมสัน
ทอมทอม
ทอมสัน
อืม โอ้มันพ่วงกันเลย skill ใหม่ skill ใหม่ skill พ่วงกัน
เขาลากกันได้ปะ
อ่า
สกิลลาก
สายฟ้า
อ๋อ
กินสายฟ้าพ่วงกัน
<laughs> แล้วก็หนีจากกันว่าได้วะ ถ้าเสื้อขาดคือตาย
รวมพลังกัน
มันไปอ้อม มันอ้อมซ้ายอ้อมขวา ตายหนึ่ง
โอ้
อีกตัวหนึ่งมันอยู่น้ำโผน
มุนหลัง ช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าฮ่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 า <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ซอยไหมล่ะ ศัตรูซื้ออาวุธ อีกแล้ว
มันยังซื้อกี่ปืนนะ
จะชอบ
มันซื้อปืนเดียวเหมือนกันเลย สองห้านัด
ใช่ใช่
เฮ้ย
ไปนู่นแล้ว
วัดหัวเออโห
เออ
มามามารวมตัวรวมตัว
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ด้วยครับขอบคุณครับบ๊าย บายขอบคุณครับ
That's right. You think you can take me?
ติดตามด้วยนะครับ
You can't!
ใช่
ขอบคุณครับ